มาจากหลายๆบ้านนะครับเพราะว่าคุณพ่อเพียรจันทรา นะครับเป็นบุคคลที่ หักกันนะครับกับเพื่อนฝูงนะครับหลายๆหมู่บ้านนะครับพร้อมกับทั้งพี่น้องนะครับของชาวบ้านจุโง่ของเฮา นะครับเป็นบุคคลที่ ที่มีหมู่พวกนะครับที่มีญาติญาตินะครับเป็นจำนวนหลาย นะครับวันนี้ก็ทราบว่าพี่น้องคงจะมาหลาย นะครับก็พอสมควร
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติโสมานัสสะสหคตังญาณสัมปโยตังรูปารัมมานัง ทิปัต ตยังละจิตา ทิปัตต ยังวิมังสัง ทิปัตต ยังทรง ขา ปฏิปทางทันทาพินยังละสันทา ทิปัตต ยังละวิริยา ทิปัตต ยังละจิตา ทิปัตต ยังวิมังสัง ทิปัตต ยังทรง ขาป
ตาหน่วยกราบใหม่สวยๆหน่อย
สงฆ์ที่เคารพนับถือทุกโลกนะครับ
โอ้
การคือในช่วงนี้นะครับเวลากับสิบกว่านาที นะครับการยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสู่สายบุญกับคุณพ่อเพียรกันพี่น้องนะครับทั้งสองฝั่งสองฝ่าย นะครับได้นำ ร่างนะครับของคุณพ่อนะครับมาตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ด นะครับเดือนมีนาคม นะครับ ซึ่งท่านได้จากเข้าไปตั้งแต่วันที่หกนะครับเดือน มีนาคม นะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา นะครับ คุณแม่พร้อมกับลูกๆญาติๆนะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้เรามาเตรียมงาน ฌาปนกิจศพของคุณพ่อมิหรือว่า คุณพ่อเพียรจันครานะครับที่บ้าน จานโงตำบลสมอ อำเภอปรางแล้ววางโต๊ะวางเก้าอี้ เรียบร้อยอาสน์สงฆ์เรียบร้อยนะศาลาสวยงาม หน้าเมรุนะครับนี่คือศาลาศพ กว้างครับบริเวณนี้ โน่นมีที่จอดรถสะดวกสบาย อยู่ด้านหลังของวัด นะไม่คับแคบ ซึ่งก็ได้กางเต็นท์ห่างกันสองช่วงจัดดอกไม้เขาก็กลับจัดเสร็จแล้วเขาก็กลับเลยนะไลฟ์บรรยากาศ บริเวณการเตรียมงานสดๆให้ท่านดูนะผมก็ ทำหน้าที่เสร็จแล้วนะวันนี้เขาให้อ่านประวัติแล้วก็ไว้อะไร จะ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ